พอดีว่า เพื่อนเราหายไปตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ก็เลยอยากจะรบกวนขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยอะค่ะ
น่าเห็นใจ แต่ผมก็คงให้พวกคุณดูไม่ได้จริงๆครับ
อ้าว
ถ้าอยากจะดูเนี่ยต้องไปแจ้งตำรวจมาก่อน
แต่เราจะแจ้งตำรวจได้ยังไงอะครับ ในเมื่อแบมเขาเป็นโอ๊ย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 ตีตูดกูทำไมเนี่ยกูเจ็บตูดอยู่
เมื่อกี้คุณพูดว่าสระอะไรนะครับสระ
สระใดครับ
อ๋อ
คือเพื่อนผมเขามาสระผมแล้วก็ไดผมที่นี่แล้วก็หายไปเลยครับ
อ๋อ
ขอดูหน่อยนะครับ
ครับอ๋อ ไม่ต้องว่าหรอกครับ ยังไงผมก็ไม่ให้ดู
เอางี้เดี๋ยว พวกคุณรอฉันอยู่ตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง ฉันมีอะไรอยากจะคุยกับคุณผู้จัดการสองคนก่อนนะ
ไม่ต้องคุยครับ ผมไม่อยากคุยแล้วก็ไม่มีอะไรจะคุยกับคุณด้วย
นะคะ คุณผู้จัดการค่ะ คุยแป๊บเดียวเอง นะ นะคะ นะ
ลองดูก็ได้ครับ
ฆาตกรรมจำไม่ได้ ดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน 31 และแอป oneD.